นี่นะครับแข่ง EIDOLON นะครับครั้งแรกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างแดงโซเฟีย เอ้ยไม่ใช่เหลืองแดงนะครับโซเฟียกับซาโดเจอกับเขียวฟ้านะครับกุสตาโวกับอะไรนะ
เฮเลนเฮเลน
ชื่ออะไรนะ เฮเลนนะครับโดยที่ โซเฟียเริ่มก่อนครับผมเริ่มได้
ว่าเบเนดิโต
จั่วหนึ่งจั่วสอง
เบเนดิโตเปล่า
เบเนนิโต
ชาร์จครับ
หลุยส์กุสตาโว
เฮ้ย The New World ทีม
ใช้จ่ายสอง เปิดสาม หนึ่งใบขึ้นมือ
แข่งแบบแพ้ตกนะครับ
หนึ่งใบเข้าเกียร์ หนึ่งใบกับใต้กล่อง ผ่าน turn ครับ
เข้า turn จั่ว ชาร์จ คอ
อ่ะตั้งกล้องเรียบร้อย
ใช้ skill เฮเลน
ได้ลงมาคุณ
จ่ายหนึ่ง
พอเริ่มก่อนเริ่มหลังคุณมี
จั่วหนึ่ง
ที่ได้จดหรือเปล่า
ทิ้งมือหนึ่ง
อ๋อแอปผมมีอ๋อแอปผม
ไม่ได้
ทิ้งมือหนึ่งทิ้งมือหนึ่งทิ้งมือหนึ่งยิงหนึ่ง life
เจ็บ
มือเพิ่มยิงหนึ่ง life
เจ็บ
จบ turn
ลงก่อน
จั่วหนึ่งจั่วสอง ชาร์จ ลงมาจ่ายสี่ยิงน้องสอง
กุสตาโว
ยิงอีกสอง
ยิงสี่เลยเหรอ
ยิงสอง
ยิงสี่เลย
ยิงแล้วพี่
สองโอเค จ่ายหนึ่ง มือหนึ่งใบแปะเสียหนึ่ง life จั่ว ผ่าน turn
จัว ยิงไหล
หนึ่ง life รับ
1 2 3 4
เฮเลนอีกรอบหนึ่งจ่ายหนึ่งจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่ง
5 ใบเดียว
สอง
โอ้ไม่ถึงเลย
สองไป
ใครสนใจนะครับร้าน PB Card Games นครศรีธรรมราชนะครับ
ยิงหนึ่ง life
ผู้เชี่ยวชาญเพียบ
มือเพิ่มยิงหนึ่ง life
เจ็บ
มีแต่เสียงเข้าสนาม
จ่ายสองตีห้าใส่ตัวนี้ ถ้าทำลายจะได้จั่วหนึ่ง
กัดได้กี่
โอเคเอาเลย
ชุบ
หนึ่ง
เจ็บ
ผ่าน
จั่วหนึ่ง
เลจี้รี
จั่วสอง ชาร์จหนึ่ง จ่ายหนึ่งเอามือหนึ่งใบชาร์จ เอามือหนึ่งใบชาร์จ
ผมก่อนนะเมื่อกี้
โซเฟียใช่ไหม
1 2 3 4 5
ใช่ใช่
หนึ่งเกตหนึ่ง life
จัวจูเลีย
ไม่เอาไม่ทำดีกว่า กลับมาไม่ทำ ตีแปดมีพีช
ใส่
ช่องกลางนี้ 6ทับกัน
9
ไม่ให้เลย
แล้วผ่าน
success จั่วหนึ่ง
อีจู
แล้วก็ครั้งต่อไปการโจมตีลดสอง
เกิดมาเอาเลย
มาถึงเอาเลยวิ
ยิงหนึ่ง life
ครั้งต่อไปการจากการโจมตีอย่างเดียวใช่ไหม
มาจากเลย
ครั้งต่อไปการ
เข้าคอนแทคนับการโจมตีไหม
การตะ
ไม่
ไม่นับนะ
บวกเลยนะ
หนึ่ง life เจ็บ
สีม่วงมันต้องเตรียมเกมอะ
เฮ้ยไม่ใช่ลืมไป ผ่านไปเรื่องที่ไม่มีอะไร
จ่ายหนึ่ง ถ้าไม่มีพิษ ตีช่องนี้ยิงสองใส่นี้ก่อนแล้วก็ตีอีกสอง
เฮ้ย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 เรียงลำดับดีๆนะ
ครับรับยิงสองก่อนไหม
ทำอะไรดีเหลือสอง
เหลือสองแล้วตีอีกสอง
คิดแป๊บ
ผ่าน turn กลับมาเหลือสาม
จบเถอะ
คอสเหลือสองใช่ไหม
คลิกหมดเลยใช่ไหมมีอะไรบ้างนะเลนนี้โดนยิง5ใช่ไหม
ไม่ ถ้าผมโดนยิงก้อนถึงห้าจะตีสวนด้วยแปดส่วนนี้
ตีห้า กัดไม่ success
ผ่านเดี๋ยวเลือดเหลือเท่าไหร่อ๋อตายผ่านเทิร์น
เวลาผมโดนโจมตีแล้วไม่กาดผมจะฟื้นห้าอะไรกลับแล้วจั่วหนึ่ง
อะไรวะ จั่วหนึ่งจั่วสองชาร์จ
เดี๋ยวนะยังไงนะโดนตีอย่างเช่นผมตี1 อย่างเนี้ย
คอสเหลือสาม
อืม
เรียกไม่กาด
อืม
ได้กับ5เลยเหรอ
จ่ายเหลือหนึ่งเสียหนึ่ง life พี่โซเฟีย
แล้วมีวิธีทำลายไหม
มีเวททำลายไหม
มือหนึ่งใบชาร์จ
อ๋อคือมันก็เหมือนกับว่าเป็นมอนปกติ
จั่ว
ไม่มันต้องมือมันถ้าเวลาตีอ่ะผมแค่มีช่องเซตหกช่องเฉย
มือมี คิดชัดอีเทอร์
ต้อง มีช่องเช็ด6ช่องแล้วก็ยังไงนะทำลายได้ไง
กลับมา จ่ายหนึ่งซาโด
ต้องมีการ์ดประเภททำลายเป๊ะๆเลยทำลายการ์ดในสนามอะไรไม่ได้
มีพิษ ตียิงสองตีสี่
เวลาตีคือมือมันเลย
หนึ่งสองสามสี่
ผ่าน turn กลับมาสาม
ตีคือมือมันแค่ว่าตี1ไม่คุ้ม
กลับมาแล้ว
ตีต้องตี2เอ้ยต้องตีเท่ามัน
ตีเล่น จั่วหนึ่ง
ใช่ไหม
ยิงหนึ่ง life
จากการโจมตี
หนึ่ง
ยิงหนึ่ง life
โดยที่ไม่ป้องกัน
หนึ่ง
ผ่าน
เราจนหนึ่งฟื้นฟู5
ตัวหนึ่ง ตัวสอง
แล้วต้องจ่ายอะไรไหมไม่ต้องจ่ายอะไร
ไม่ต้องจ่ายผมจ่ายทุกอย่างไปแล้ว
ชาร์จ
อ๋อถือว่าจ่ายไปแล้ว
พีทแปดโอ้ช่องกลาง
แต่ถ้าผมโดนก้อนห้าผมจะตีศูนย์ด้วยแปดแบบพีซ
ก็คือสมมติผมตี5บวก5
ไม่ไอคนละอย่างกันนะไอนี้กับดักเวลาเสียเลือดไอนี้กับดักเวลาโดนก้อนห้า
เข้าใจสมมติผม5ไง
อ่า
บริก็จะไอ้นี้แล้วก็ บริจะฟื้นแล้วก็ตีผมเลยจะ2เงื่อนไขเลย
ใจหนึ่ง
ใช่
โอ้
ตีสี่เก็บโอเวอร์ฮอลยิงสอง
โอ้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 
ผ่าน turn กลับมาสาม
ไม่ชาร์จ
โอเค
มาถึงขั้นนี้ก็ต้องเอาเลย
จ่าย
ก็เท่ากับว่าเลยนะผมเนี่ย
แปด จ่ายสอง
4 5 6 6 หรือ5
เปิดเท่าไหร่นะสี่
เอ้ยผมมือ8 ใช่ไหม
ใช่
เอาเลเวลไม่จ่ายของใช่ไหม
แล้วก็ผมได้จุด
ผ่านโคตรกาก
โอ้โห หนักอยู่แค่
อ่ะสอง
มันทำอะไรได้ไหมนะ
การเลสแท็กถ้ามือเกินสี่มันจะ ฟื้นฟูหนึ่งอีเทอร์
ถ้ามือเกินสี่เอาไม่แต่ไม่ถึง
แต่ไม่ถึง
นะจ่าย 2 ไว้
หนึ่งสอง
เอ้ยเดี๋ยวนะผมเล่นไอ้นี่ผมได้หยิบก่อนด้วยว่ะลืม
กลับมา
มันหยิบแท็กก่อน หยิบแท็กก่อน แล้วก็มือเกินสี่ฟื้นฟูหนึ่งอีเทอร์
เก็บเหล็กเอาใต้
คือขอแค่เล่นก็ได้เลยไม่ต้องจำเป็นต้อง
หาเล่เลย
ใช่
โอ้เก่งยัง
ยิงสอง ที่เหลือขึ้นมือ
อืม
ขออีกหน่อยขอกันอีก เข้าสาม
เข้าสาม
หลังแล้วก็
เหลือหนึ่ง จุดหมดใช่ไหม
ทิ้งมือหนึ่งฟื้นฟูหนึ่งอีเทอร์
โอ้ดีเลย
เซนหนึ่ง
ตีสอง
ตาย
ขาดเกต
เฮ้ย
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
โกงไปเปล่าเกน
ไม่ให้ไม่ให้ ของรักของห่วง
จบ
คอเหลือสาม
มีอะไรบ้างทีนี้
อันนี้เวลาจบการตีเวฟที่สามผมตีกลับได้ห้า
ได้คอเหลือสาม นี่หมด ชาร์จมือหนึ่ง
เวลที่สามไม่น่าจะถึงอันนี้
เปิดไม่เจอไอ้เฮียเนี่ย
ไม่มีพลังโจมตีเพิ่มตามกับดัก
เฮียจัด
ชาร์จ
อากาศ
เป็น unit อะไรวะไหนโจมตีได้แล้ว
มือมี
สาม
12
อ๋อแล้วก็มันเป็น buddy block นะจบการตีครั้งที่สี่ขึ้นไปไม่ได้
อ่า อันนี้ที่เคยถามไปใช่ไหม
อันนั้นตีได้ใช่ไหม
จ่ายหนึ่งตีได้
ตาย
โอเค
จบไป
แข่งได้ไหม
ไม่ให้
โอ้ยไม่ไหวเมตาเกินครับเมตาเกิน
ไม่เกินไปเปล่า
Up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so